ฮัลโหลสวัสดีครับ เดี๋ยววัน <laughs> เดี๋ยวเรามานี่กันดีกว่า ทำให้วัวมัน ไปติด เสาบ้านนะฮะ แล้วเดี๋ยวเราจะทำการ ใช้ สายฟ้าฟาดมันนะฮะ มาดูมันว่าเราจะทำยังไง อันดับแรกนะเราก็ ต้องรอเหลี่ยมมันนะครับ ไม่ใช่รอเหลี่ยมสิรอให้มันเดินมาตรงนี้ นั่งรอไว้เลย รอมันเดิน <laughs> จริงก็ฆ่าไม่ได้ยากนะครับแต่ก็คืออันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ ก็ไม่ได้เสียเวลาอะไรมาก อย่างนี้นะครับมุดใต้ท้องซ้ายขวา ไปเรื่อยๆ อย่างนี้นะครับ บังคับมันเลี้ยวถ้าจะให้มันถ้าจะให้มันเลี้ยวขวาแล้วก็อยู่ขวาให้มันเลี้ยวซ้ายแล้วก็อยู่ซ้ายนะครับถ้าให้มันเดินตรงแล้วก็อย่างนี้ ปึ๊บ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  ไปเรื่อยๆนะครับ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ ขวามา ซ้ายมา ขวาเยอะไปซ้ายนิดนึง โอเค ไปเรื่อยๆนะแบบนี้ ยังไม่ได้ตำแหน่งนะครับต้องขวาอีกหน่อย เอ้ยต้องเดินเลยขอนไม้ไปอีกนิดนึง ได้ละ เหลี่ยมนี้แหละครับได้เลย แล้วทีนี้เราก็ กด R3 ออกไม่ต้องล็อกเป้านะครับ แล้วเราก็วิ่งลงน้ำ ลืมบอกว่าเราจะต้อง กระโดดให้ทันนะแต่ถ้าจะไม่กระโดด ก็ใช้ วิชาลับซากุระล่วงหล่นตรงนี้ก็ได้นะครับ ลงน้ำไป เสร็จปุ๊บก็วิ่งขึ้นมา อ้าว <laughs> ขออภัยครับขออภัย อีกทีอีกที แบบนี้นะครับ อันนี้คือผิดพลาดนะฮะ คือ ตามหลักแล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่าหัวมันปักอยู่เนี่ย เราโจมตีในเฟสแรกไปอ่ะ ถ้าเกิดว่า บังเอิญเขามาติดอยู่ตรงขอนไม้เนี่ยเราก็สามารถฟาดซ้ำได้2 ครั้งแล้วตายเลยนะครับ แต่ตะกี้ <laughs> เมื่อกี้คือมัน จะว่าไงดี จะว่าผิดพลาดก็ไม่เชิงอ่ะมันเหมือนมันแรนดอมนะครับเพราะว่าบางทีเวลาเราตีไปปุ๊บมันหมุนเลยอ่ะมัน alert เลยอ่ะ แล้วทีเนี้ยถ้ามันหลุดกับขอนไม้ตรงเนี้ยมันก็จะวิ่งกลับไปตรงนู้นเลย นะครับก็ต้องไปลากก็ต้องไปพามันเดินมาใหม่ อาจจะเสียเวลา ถ้าฆ่ามันอาจจะเร็วกว่าก็ได้ แต่อันนี้คือผมไม่รู้ผมขี้เกียจมานั่งฆ่ามันผมใช้วิธีนี้ <laughs> นะครับ ก็ทำสนุกสนุกครับไม่ได้อะไรมากมาย เดี๋ยวลองอีกทีก็ได้ เนี่ยมันก็จะเดินมาตรงเนี้ย แต่ฟาดใส่ฟ้าใส่2 ทีก็คือด้องเลยนะครับ แต่ลองอีกทีลองอีกที เดี๋ยวผมไปไอ้นี่ก่อนดีกว่าไป mark ถ้าใครมีน้ำเต้าขาวนะครับน้ำเต้าขาวที่เอาไว้ โรยข้าวนะครับโรยข้าว ก็ได้เหมือนกันนะ จะได้รู้ตำแหน่งไอ้ขอนไม้นี่เพราะว่าตอนที่เรากำลังไอ้นี่อยู่อ่ะกำลังมุดใต้ตัวมันอยู่อ่ะมองไม่ค่อยเห็น เนี่ยครับน้ำเต้าขาวเนี่ย ข้าวห้าสีนะครับ โรยข้าวไว้ก็ได้ โรยทางนี้สิ โรยแบบให้เห็นชัดๆเลย แค่นี้แหละครับไม่ต้องอะไรมาก เนี่ยแค่นี้ก็เห็นชัดแล้วเนี่ย แล้วเราก็ จะได้รู้ตำแหน่งนะว่าเราจะต้อง ให้มันหมุนแล้วปาประทัดตอนไหน ต้องใช้ปาต้องปาประทัดให้มันตกใจนะมันจะได้ตกใจพุ่งชนกำแพงแล้วมันจะติดแงกอยู่งั้นนะ เดี๋ยวลองอีกที ร้อนหมุนก็ร้อนหมุน เนี่ยครับซ้ายขวาไปเรื่อยๆซ้ายขวาซ้ายขวา เนี่ยครับซ้ายขวาก็จะเป็นการเดินตรง <laughs> เป็นวิธีที่เกรียนดีนะผมว่า เนี่ยครับมุดใต้ท้องไปเรื่อยๆ เนี่ยครับ ขวาขวา ไปโอเค อย่างนี้นะครับ โอเคอีกนิดนึงอีกนิดนึง เลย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  เลยเลย เดี๋ยวดูตำแหน่งให้ชัดเจนก่อนนะครับ น่าจะได้แล้วล่ะ อ้าวหลุดมาเฉยเลย โอเคเดี๋ยวให้เขาหมุนอีกรอบหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวจะปาประทัดเลย เอาละฮะ แล้วก็ลงน้ำ โอเคเดี๋ยวรอดูว่าเขาจะติดไหม ไม่ติดอีกแล้วโอ้ ผมเคยทำติดอยู่ทีนะครับมันจะมาแงกอยู่ตรงเนี้ยไม่ไปไหนอะ <laughs> โอเคครับยังไงก็ฝากไว้ <laughs> เป็นแนวทางแล้วกัน นะ เผื่อใคร อยากจะลองเล่นๆดูนะครับ <laughs> ทำขำๆไป